สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Line Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Cony นักพนันชิปให้ขึ้นร่าง hyper นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจับตัวจุติมาครบแล้วนะครับผม เราก็จะไปเริ่มทำเป็นขั้น hyper เลยนะครับ ชื่อ ตกลงไปครับ เอาละครับ ในที่สุด Cony นักพนันชิปผมก็ได้แล้วครับ เจสแสงกับ Cony นักพนันชิป สุดยอดครับ นี่คือเซตเกียร์ที่ผมใช้นะครับผม เราไปเพิ่มระดับกันก่อนเลยครับ เอาตัวนี้ลงเลยครับ เอาตัวอะไรดีนะลงไป เอาฮิซุยนี่แหละครับ ไปเลย ตอนนี้ก็ เวล140แล้วครับ นี่นะ ค่าพลังของ Cony นักพนันชิปของผมเนี่ย อยู่ที่ 1,665,568 นะครับ ส่วนพลังชีวิตเนี่ย อยู่ที่ 3,800,000 นะครับ 3,840,000 เอ้ย 4,000 ดิ เอ้ย 468 เรา skill หนึ่งของมันก็จะเป็นการสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกของฝั่งเราเนาะ ก็คือแล้วก็เพิ่มโดยเพิ่มพลังโจมตี 300% เนี่ย 10 วิ เพิ่มอัตราความแม่นยำ 30% เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% เนี่ยเป็นเวลา 10 วิ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักใช้เวลาเลเวลคูณ 5/100 นะครับ ก็จะเป็น ตอนนี้ก็ทำให้ ชะงักแค่ 7 วินะครับของผม เพราะว่า เวล 140 เนาะ ส่วนอัญเชิญเครื่องสล็อตเนี่ยก็จะ 7 วิเหมือนกัน โดยสัตว์ไอตัวอัญเชิญเนี่ยมันจะ ต้านพายุหิมะด้วยนะครับ แล้วความสามารถ hyper อีกอันนึงของ combo ที่ใช้ก็คือการขัดขวางการผลิตแร่ ทำให้อัตราการผลิตเนี่ยช้าลงตามจำนวน Ranger ผู้มีความสามารถนี้นะครับ ยิ่งเรามีตัวทักษะนี้มากเท่าไหร่ในทีมเราก็จะทำให้ทีมเขาเนี่ยผลิตช้าลงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เราก็ได้แล้วนะ Cony นักพนันชิป กลายเป็นคน hyper แล้วครับ แพ้ จัดทีมป้องกันใหม่ครับ เอา Cony ตัวนี้ลงไปแล้วก็ ใส่ระดับ อยู่ไหนล่ะ ตอนนี้เอาเป็นทีมนี้แล้วกัน ไปเลย สวย ลองหาตี PVP ดูครับ ว่าจะมีใครสู้ได้ไหมรีไปเรื่อยๆนะครับ รียาวๆไปครับ ตัวนี้เจอละ คิดว่าสู้ไหวนะ ใช่ไหมเดี๋ยวออกไปดูแป๊บ สู้ไหวใช่ไหม สู้ไหวครับแบบนี้สู้ไหว กดเลยครับ ผมว่าสู้ไหวนะ ไปครับสัตว์อัญเชิญ พัดมาพัดกลับครับ อ้าวถลุงเลย ไม่ใช่เขาใส่เกียร์ดาบใหม่เหรอ ไอ้ดาบคิคุจูมอนจิอ่ะ โคตรเกลียดเลยครับ ไอ้ดาบเนี่ย โคตรโกง และไอดีผมคือไม่มีเกียร์ด้วยดิ ประเด็นน่ะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมก็จะพักลงจุติไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ปั้นเจสแสงกับ Cony นักพนันชิป ให้ขึ้นร่างไฮเปอร์ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็จะเล่นเก็บทรัพยากร ใน stage พิเศษแล้วครับ ต้องรอลุ้น เดือนหน้าครับว่าจะมีอะไรมาใหม่ ต้องรอลุ้นไปเรื่อยๆครับ ชนะนะครับ รอบนี้ ลองดูครับเผื่อมีตัวไหนที่จะชนะอีก อันนี้ผมว่าไม่น่าไหวอ่ะ มันมีดาวินชีเนาะ ผมเกลียดดาวินชีมากเลยนะ มันก๊อปจนเครื่องผมค้างอ่ะ เครื่องผมมัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ โอ้โห เอลซ่า อาทิตย์นี้น่าจะขึ้นได้แค่ทองหนึ่งนี่แหละครับ น่าจะ ไปไม่ถึง เพชร3นะ รอบนี้ แบบว่ามันตึงอ่ะ มีแต่คนตึงๆนะ ต้องปั้นทีมอีกหน่อยครับ เอาไงดีนะ เจมมืดอ่ะ ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าอ่ะดิ ไม่รู้อะ แต่อยากลองนะ สู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ลองไว้ก่อน เอาละครับ ปล่อยไปเลย โอเค ถ้าเรามีเกียร์ดาบนี่คือแบบเราจะก๊อตเลยนะ ถ้าเราได้เกียร์7ดาวดาบมา ดาบคิคุจูมันจิมา ตัวบินตัวนี้อ่ะ เอ็ดเวิร์ดเรนเฮ้ย ถ้าป้อมใกล้แตกค่อยไอ้นี่แล้วกัน อ๋อ โอเค พัดมาพัดกลับครับ กดโล่ก่อนนะ เอาไป ทะลวงเลยครับ ถลุงมันเข้าไป โอ้โห โดน บาวสุคุโยมิครับ ตัวเกียน ถ้าผมได้อลิติกิมาผมว่า ทีมผมน่าจะโหดขึ้นเยอะเลยล่ะ มันมีตัว reset skill ไง มีตัว reset ทักษะให้ไง ชนะครับ สวยเลย สวยเลย สวยเลยครับ แบบนี้แหละ เอาอีกครับ เผื่อมีคนที่ชนะทาง ผมว่าหลังจากผมเก็บทรัพยากรในด่าน stage พิเศษเสร็จแล้วเนี่ย ผมว่าผมจะทำ บอสแสงนะครับ ให้เป็นร่าง hyper ตอนนี้กบในทีมผมก็มีแค่ตัวเดียวเองนะ กบม่วงทีมผมมันมีแค่ตัวเดียวไง มันก็เลยสู้ใครยังไม่ได้ มันทำ max ยังไม่ได้อะ ต้องเก็บไปเรื่อยๆครับ น่าจะไม่มีใครที่ตีได้แล้วละมั้ง เดี๋ยวรีอีกสัก10 ครั้งแล้วกัน เฮ้ย อันนี้น่าลองอยู่นะ อันนี้น่าลองอยู่นะ แพ้ก็ช่างอะ แต่อยากลองครับ มาลองกันเลยครับ ผมว่าอาจจะไหวนะ โอ้โห มาปุ๊บใส่น้ำแข็งเลยเหรอ มาปุ๊บกด skill เลยเหรอ เอาดิ เอาดิ มาดิ มา ปล่อยไปครับ ปล่อยมาปล่อยกลับไม่โกงครับ ปล่อยเซตสึนะไปครับ เซตสึนะเดอะแบก เจแสงเป่ากระจุยกระจาย เอาครับ จะไหวไหม โดนออหน้าบ้านครับ จะสู้ได้หรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันครับ ฝั่งนู้นมีบอสจระเข้นะ ร่าง hyper max ครับ ไม่กลัวครับ มา ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ สู้ไหวแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้ว ดูตัว summon ออกมาครับ ทำหน้าที่ได้ดีมากครับ แล้วมันถึกมากนะ ไอตัว summon เนี่ย ผมว่าดีมากเลย ได้ตัวนี้มานะครับ อ้าว ชนะอีกรอบครับผม โอเคครับ ก็น่าจะตีเท่านี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตีอีกรอบช่วงเย็นครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะมีเท่านี้ครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ